กับพี่
อืมสามเก้าสามเก้า
ไปดูโอปอล์เป็นยังไงล่าสุด
ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ออกงานแม่และเด็กนะคะ เจ้าตัวก็บอกว่าช่วงนี้เนี่ยรับงานน้อยหน่อยนะคะ เพราะว่าอยากมีเวลาให้ลูกมากที่สุดนะคะ นานๆทีก็จะได้เจอกับพี่ๆนักข่าวนะคะ ตอนนี้น้องอลินอลันเนี่ยสี่เดือนแล้ว ครอบครัวก็สบายใจขึ้นเยอะนะคะ เพราะเด็กๆเนี่ยก็แข็งแรงปกติดี แต่ว่าลูกสาวคนโตคือน้องอลินเนี่ยนะคะ มีการลิ้นหัวใจตีบนะคะ เดิมทีเนี่ยต้องเข้าผ่าตัดคือวันนี้ แต่ว่าน้องเนี่ยเลื่อนออกไปนะคะ เพราะว่าน้องเนี่ยแข็งแรงขึ้นนะคะ
น้องอลินมา น้องอลินเหยียบมาหาแม่ลูก
อาการยังดีอยู่ไม่เลวร้ายอะไร รอหนึ่งขวบค่อยทำบอลลูนนะคะ เนื่องจากถ้าเด็กยิ่งโตเนี่ยผ่าตัดก็จะดียิ่งขึ้น
มันต้องให้แข็งแรงก่อน
ใช่ค่ะ
มีเสียงไหม
จริงอะตามกำหนดการเดิมเนี่ยวันพรุ่งนี้ลินจะต้องทำบอลลูนหัวใจค่ะแล้วก็เมื่อช่วงต้นเดือนปอกับพี่โอ๊คพาลินไปเอ็กโคหัวใจมาแล้วมันมันดีเป็นข่าวดีมากตรงที่ว่า
มีค่ะมีเสียงสัมภาษณ์ด้วยค่ะ
อาการเขายังดีอยู่จนคุณหมอรู้สึกว่าเลื่อนการบอลลูนหัวใจไปจนถึงเขาขวบหนึ่งได้ซึ่งยิ่งเขาอายุมากขึ้นน้ำหนักเยอะขึ้นเนี่ยมันจะทำให้ให้ความปลอดภัยมันมากขึ้นซึ่งเราดีใจมากค่ะบอลลูนหัวใจคือแก้ลิ้นหัวใจตีบค่ะพี่เคยสัมภาษณ์ไปว่ารั่วซึ่งความพี่ผิดเอง มันคือลิ้นหัวใจตีบก็เลยต้องใช้บอลลูนเข้าไปแปะขึ้นมาให้เกิดการโฟลว์ของเลือดอะไรเงี้ยค่ะ
นี่ อ้าวก็เป็นกำลังใจให้นะฮะ แต่มัน
ค่ะ
น้องน่ารัก
ก็แก้ไขได้
ใช่
ใช่
ถูกไหม
น่ารักมากเลยอ่ะ
ค่ะทั้งสองคนเลยน่ารักมากค่ะ
ดูสินี่ อ่ะ ไปดู